ส่งมอบคลิปคดีผู้กำกับโจ้ ทนายตั้มนำคลิปผู้กำกับโจ้สอบโหด มอบให้ตำรวจ ทนายตั้มนำคลิปผู้กำกับโจ้สอบโหด มอบพนักงานสอบสวนยืนยันคนส่งให้เป็นตำรวจชั้นผู้น้อยสภ.นครสวรรค์ ไม่พร้อมให้ข้อมูลตัวบุคคลที่ให้คลิปเกรงไม่ปลอดภัย ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนคดีพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผล หรือผู้กำกับโจ้ ผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ที่ใช้ถุงคลุมหัวผู้ต้องหาคดียาเสพติด จนเสียชีวิต และผู้ต้องหาในคดีนี้รวม เจ็ด คนได้ถูกจับกุมไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา ทนายตั้มได้เดินทางมาโดยรถตู้สีดำ โดยทนายเปิดเผยก่อนเข้าห้องสอบสวนว่าการเดินทางมาครั้งนี้มาตามคำขอร้องของพนักงานสอบสวน โดยไม่ต้องออกหมายเรียกแต่อย่างใด โดยก่อนเที่ยงได้รับการแจ้งจากตำรวจว่าผู้บังคับบัญชาต้องการสรุปสำนวน จึงเดินทางมาเลย โดยน่าจะใช้เวลาไม่นาน เพราะก่อนเดินทางมาประสานไว้ ซึ่งการเดินทางมาครั้งนี้ได้นำหลักฐานซึ่งเป็นคลิปในคดีผู้กำกับโจ้มามอบพนักงานสอบสวนเพื่อบรรจุในสำนวน โดยมีซีดีและเอกสาร หากอะไรเปิดเผยได้ก็จะเปิดเผยเลย ส่วนคนที่ปล่อยคลิปให้นั้นไม่ต้องกังวล เพราะจะไม่พูดอะไรให้เดือดร้อน ยืนยันไม่ว่าคนที่ให้คลิปทนายยังอยู่มีตัวตน ทนายตั้มบอกว่ายืนยันว่ามีตัวตนเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย อยู่นครสวรรค์ มีตัวตนยังคุยกันอยู่ ส่วนที่บอกว่ามีความขัดแย้งอะไรไม่เกี่ยว หลายคนพยายามจะเชื่อมโยงว่าตำรวจที่ทานข้าวกับผมเป็นคนปล่อยคลิปไม่เกี่ยวเลย เพราะว่าคนที่ทานข้าวด้วยนั้นมีผู้กำกับการมาสองคน ว่าจะเป็นผู้กำกับโจ้ไม่เกี่ยวกันเลย ตอนนี้พยายามจะหาใครคนใดคนหนึ่งให้ได้ เห็นคนนี้เขาสนิทกับผมน่าจะมีส่วนร่วม ส่วนตำรวจที่ปล่อยคลิปยังคุยกันอยู่ วันที่ผู้กำกับโจ้ถูกจับได้คุยผ่านตัวแทน และการที่ผู้กำกับโจ้บอกว่าจะอโหสิกรรมให้เขากังวลมากด้วย และตอนนี้จะไม่คุยกับเขาแล้ว ทุกอย่างอยู่ในกระบวนการแล้ว เดี๋ยวขอตัวแทนนักข่าวคนหนึ่ง ให้ดูคนที่สนทนากับผมว่ามีตัวตนจริง แต่ห้ามถ่ายรูปไม่เปิดอักษรย่อ เพราะจะรู้ว่าใคร ตำรวจบางส่วนมองว่าเป็นการทำลายองค์กร เดี๋ยวคนที่นำคลิปมาเผยแพร่ เขาก็จะโดน วันนี้ไม่โดนวันหน้าก็โดน ไม่กังวลเรื่องได้คลิปมาเผยแพร่จะถูกดำเนินคดีอะไร เราต้องการช่วยราชการ อย่างวันนี้เราก็เอาคลิปมาให้ตำรวจ หากตำรวจจะขอให้บอกคนที่ปล่อยคลิปคงไม่ให้ เพราะไม่เกี่ยวกับคดี ผู้กำกับโจ้ วันนี้จะมอบเฉพาะคลิปเท่านั้น ที่ผ่านมาก็มีคนพยายามติดต่อมาพูดคุยด้วยความเป็นห่วง ไม่มีการข่มขู่ ขอบคุณผู้ที่ห่วงใยทุกคน รวมถึงสื่อสารมวลชนด้วย การเดินทางมาวันนี้หลายคนก็เป็นห่วง ทนายตั้มกล่าว จากนั้นก็ขึ้นไปบนชั้นสองของกองบังคับการตำรวจนครสวรรค์ เพื่อพบพนักงานสอบสวนในคดีที่ประกอบด้วยตำรวจกองปราบปราม ตำรวจนครสวรรค์ ตำรวจภาคหก ใช้เวลาสอบปากคำไม่นาน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ